การที่เราจะไปลงไปสัมผัสแปลงนาแปลงใดแปลงหนึ่งนั้น เราต้องมั่นใจว่ามีความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้สารเคมีเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น วันนี้เรามาชมแปลงนาที่เป็นไร่นาสวนผสมกันครับ นี่คือนาข้าวที่ผมกล้าลงไปเดินลุยลงไปสัมผัสโดยไม่มีความวิตกใดๆ เพราะว่าเป็นนาข้าวระบบอินทรีย์นะครับ ไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้น กุ้งหอยปูปลาอยู่ครบ ตามระบบห่วงโซ่อาหารของธรรมชาติ ใบข้าวก็เป็นสีเขียวประกายออกเหลือง ซึ่งเป็นธรรมชาติของสีใบข้าวที่มีมาแต่โบรโบราณ เพราะถ้าเป็นสีของใบข้าวที่ใช้ปุ๋ยเคมีก็จะเขียวแบบเข้ม แล้วก็ใบจะหนาอ่อนลงไป พอลงไปสัมผัสใกล้ๆก็จะเห็นปลาเล็กปลาน้อยนะครับ มีกบเขียดบ้าง มีปู มีหอย ซึ่งนี่เป็นทุ่งนาแบบไร่นาสวนผสม เป็นแปลงตัวอย่างของผู้ใหญ่วิชาญนามอาสา บ้านโคกศรีวังแสง ตำบลนาม่วง อำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่งถ้าผมมาเยือนเมื่อไหร่ ผมก็จะมาเดินชมได้แบบสบายใจ เพราะว่าแกไม่ใช้สารเคมีเลยจริงๆ ซึ่งทางอำเภอประจักษ์ศิลปาคมก็ยกให้เป็นศูนย์เรียนรู้ ทางด้านเกษตรผสมผสาน หรือที่เรียกว่าหนึ่งตำบล หนึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่ ที่เห็นข้าวงามแบบนี้นะครับ ซึ่งได้รับการปรับปรุงพื้นที่จากโครงการการบริหารจัดการการผลิตสินค้าเกษตร หรือโครงการที่เรียกว่า Zoning by Agreement ตรงคันนาก็จะมีการปลูกกล้วยไว้รอบๆ แล้วก็ปลูกพวกไม้ยืนต้นอย่างเช่น ยางนา พยุง ส่วนในคลองน้ำนั้นก็เป็นการเลี้ยงปลาไว้เพื่อเป็นอาหาร เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่สร้างความมั่นคงทางอาหาร ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ยังไม่ได้ติดตามนะครับ และถ้าจะช่วยกดแชร์ด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณครับ